สำหรับครึ่งเดือนแรกของมกราคม สองห้าหกสี่ นั้น ดวงของราศี พฤษภจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาดูกันนะ อันที่จริงนะราศีพฤษภถ้าเกิดว่าใครพอจะจำได้ว่าตั้งแต่ปลายปี สองห้าหกสาม เนี่ย นะจะมีเรื่องของ การย้ายราศีของดวงดาวที่สำคัญหลายๆดวงแต่ดวงที่เกี่ยวข้องเกี่ยวโยงมากที่สุดของราศีพฤษภก็ได้แก่ ราศี พฤษภเนี่ยมันมีดาวราหู ซึ่งดาวราหูเนี่ย พอเข้ามาในดวงแล้วเนี่ยนะ มันได้อย่างเสียอย่างถ้าสรุปง่ายๆเลย หนึ่งนะ สิ่งที่ได้นะ คือได้ความหวือหวาตื่นเต้น บางคนบอกสนุกดีฮะ เวลาเจอ อะไรที่มัน ท้าทายแล้วมันรู้สึกชีวิตมันกระปี้กระเป๋ามันสดชื่นดีฮะราศีพฤษภจะเจออย่างนั้นเจออย่างนั้น ทีนี้ มันจะเจออะไรที่แบบพลิกผันส่วนมากเลยไปในทางที่ดีก็แล้วกัน แต่หวาดเสียว เช่น ไปลงทุนใหญ่ แล้วก็ ต้องไปลุ้นกับการ ที่จะได้เสียเยอะ ไม่จำเป็นต้องเล่นพนันนะ บางทีมันเป็นรูปแบบของ การลงทุนที่แบบ ซื้อสินค้ามาล็อตใหญ่ เอาเงินเก็บที่มีอยู่เกือบทั้งหมดเลย ไปลงทุน แล้วก็รอลุ้นว่ามันจะสำเร็จหรือเปล่าหรือบางคนจะเอา เข้าข่ายไปเล่นพนันหรือว่าแบบเบาๆก็แทงหวยในช่วงของครึ่งเดือนแรกมกราคมสองห้าหกสี่ยังคงเป็นเช่นนั้นยังคงได้อิทธิพลของการที่ลุ้นต่อการสุ่มเสี่ยงอยู่ โชคดีที่มีสมาธิมากขึ้น เราสังเกตดูนะ ในช่วงประมาณปลายปีสองห้าหกสามที่ผ่านมามันจะมีความวอกแวกคล้ายๆกับว่า ใจไม่นิ่งอ่ะเดี๋ยวก็นึกถึงเรื่องนู้นเรื่องนี้เดี๋ยวก็ ไม่สามารถจดจ่ออยู่กับอะไรเร็วๆได้แบบ อยู่แป๊บๆแล้วก็ต้องเปลี่ยนไปทีนี้พอมีสมาธิมากขึ้นราศีพฤษภก็มีโอกาสที่จะใช้คุณสมบัติที่ดีของตัวเองคืออะไร คือการคิดการวางแผนพฤษภเนี่ยนะ โดดเด่นเรื่องของ การที่รู้จักที่จะ ทำอะไรเป็นการวางแผนชีวิต ของตัวเองอ่ะ หรือแม้แต่ใครอ่ะที่มีราศีพฤษภเป็นเขาเรียกศิลานีอ่ะ เป็นกุนซืออ่ะเออคอยเอ่อเขาเรียกนะให้ คำปรึกษาก็จะได้ดิบได้ดีมากเป็นพิเศษทีนี้ราศีพฤษภเนี่ยนะ ถ้ามองในเรื่องของ ความรัก มันเป็นจังหวะหรือโอกาส ครึ่งเดือนแรกของมกราคมสองห้าหกสี่นะ มันเป็นจังหวะหรือโอกาสที่พฤษภเนี่ย จะได้รับความสำเร็จในเรื่องของความรักเต็มๆเลยนะ งั้นถ้าอาจารย์แนะนำว่า อยากจะ เขาเรียกนะ เฉลย <laughs> บอกความในใจ อยากจะ เปิดตัว ความรักกับใครอะไรยังไงก็แล้วแต่ ดวงมันเปิดเต็มที่ ให้เราอ่ะ ได้ประสบความสำเร็จ ถ้าเป็นเรื่องของการเงิน มันก็ จะดีในเรื่องของสิ่งที่เราไปลงทุนเอาไว้ แล้วก็เตรียมได้รับผลสำเร็จไงทีนี้พฤษภเนี่ยนะก็ต้องดูตัวเองด้วยแต่ละคนเพราะแน่นอนว่าในโลกนี้ไม่ได้มีคนแค่สิบสองคนนะนะไม่ได้มีคนแค่สิบสองจำพวกแต่ว่าดูเป็นภาพรวมเฉยๆว่า พฤษภต้องดูตัวเองว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาโดยเฉพาะในปลายปีหรือในช่วงชีวิตที่ผ่านมาเนี่ย เราไปลงทุนอะไรไว้บ้าง เช่น ไปลงหุ้นเอาไว้ ไปลงทุนทำธุรกิจแล้วต้อง รอแบ่ง ส่วนกำไรเอาไว้หรือเปล่า เนี่ยมันก็จะได้ประโยชน์แบบนี้ดังนั้น ราศีพฤษภเนี่ยนะครึ่งเดือนแรกของมกราคมสองห้าหกสี่เนี่ยอาจารย์ค่อนข้างที่จะ ให้เครดิต กับ การที่เราคิดหรือวางแผนหรือลงทุนไว้ก่อนหน้านี้แล้ว ว่ามันจะออกมาในทางที่ได้ผลดี อย่างน้อยที่สุดเลยนะ มันก็จะเป็นส่วนที่เราอ่ะ มีเงินเก็บเงินออมอยู่เอาแบบง่ายๆนะพฤษภเนี่ย ครึ่งเดือนแรกของมกราคมหกสี่ ถ้าเกิดไม่ได้เอาเงินไปทำอะไร เก็บไว้เฉยๆ มันก็เก็บอยู่เก็บเหนียวฮะมันมีอาการเขาเรียกเขียมอ่ะมีอาการเหมือนกับว่า จำกัดจำเขี่ยตัวเองขึ้นมาว่า พยายามประหยัดอ่ะบางคนบอก เออในสิบสองราศีเนี่ยนะ ถ้ามองคนที่ รู้จักเก็บหอมรอมริบมากที่สุดอ่ะ บา <laughs> งคนบอกอย่าไปเรียกว่าขี้เหนียวเขาเรียกว่ารู้จักใช้เงินเนี่ย <laughs> ราศีพฤษภเนี่ย จะเก็บเงินได้มากที่สุดในช่วงของครึ่งเดือนแรกเรียกว่าอดทนต่อกิเลสยั่วยุแน่นอนทุกคนน่ะมันมีหมดแหละเรื่องที่อยากได้นู่นได้นี่แต่พฤษภหนูทำได้ดีเก็บเงินอยู่ ใครเขาจะไปซื้ออะไรก็ไม่แห่ซื้อตามเขาเอออันนี้เป็นเป็นข้อคิดแล้วก็เป็นเอ่อ เป็นสิ่งที่ดีในชีวิตตั้งแต่ต้นปีกันแล้วกัน ทีนี้ขอพูดเรื่องความรักนิดนึงเพราะว่า ราศีพฤษภมีประเด็นในเรื่องของ การที่เรามีความรักแล้วมีโอกาสประสบความสำเร็จสูง เพราะว่าในครึ่งเดือนแรกนี่นะ หนึ่งใครยังเป็นโสดเนี่ย มันเป็นจังหวะที่เราจะมีคนมาเมียงมองมาสนใจมาเสนอไมตรี เอ่อชื่ออะไรครับชื่ออะไรคะ แกล้งถามโน่นถามนี่เออพฤษภจะเจอคนแบบนี้แกล้งมาถามอันโน้นอันนี้ แกล้งมาเขาเรียกนะ แกล้งมาขอคำปรึกษาขอความ ช่วยเหลืออะไรทำนองนี้ เออ เราก็ ก็แกล้งไม่รู้ไป <laughs> ก็แกล้งคุยไป แล้วก็ค่อยๆเรียนรู้ศึกษา ถ้าเกิดเจอคนที่ถูกใจหรือคิดว่าจะตกลงปรงใจในช่วงนี้ก็เอาดวงชะตาของเรากับเขามาเปรียบเทียบ เอาวันเดือนปีเกิดนะ ไปไม่รู้ไปหาวิธี ถ้ารู้วันเดือนปีเกิด รู้เวลายิ่งดีนะ เอามาถามอาจารย์จะเทียบดวงให้เห็นว่าถ้าเรากับเขาเนี่ย จะเป็นคู่กันเนี่ยในระยะยาวจะดีไหม หรือบางคนเป็นลักษณะของการจะลงทุนลงหุ้นด้วยกันในระยะยาวจะดีหรือเปล่าก็ต้องมาดูกัน อย่างไรก็ตาม สิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือ การกระทำใดๆก็แล้วแต่ รักษาชื่อเสียงเขาไว้ รักษาเครดิตเขาไว้มันมีความสุ่มเสี่ยงนะ มีความสุ่มเสี่ยงที่เราจะ เอ่ออาจจะนะ เอ่อถูก ข่าวลือ ถูกคนเขา ดิสเครดิตหรือนินทา ลับหลังได้ก็เป็นข้อที่ต้องระมัดระวังเล็กๆน้อยๆ มันจะอยู่ในช่วงสั้นๆ ของครึ่งเดือนแรกมกราคม สองห้าหกสี่ สิ่งที่น่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือ เราจะเป็นคนที่ มีไอเดียความคิดสร้างสรรค์ในการที่ ไปปัดฝุ่นเอาของเก่าๆเอามาทำเป็นงานเป็นเงินได้ ก็อาจารย์ก็ให้ข้อคิดเอาไว้แล้วกันว่าโอกาสความสำเร็จทางด้านการเงินมี ความรักมี สิ่งที่เราจะต้องเตือนตัวเองก็คือ มั่นใจ และหาข้อสรุปให้กับแผนของตัวเองอ่ะอย่าวกไปวนมา เพราะว่าเราเป็นคนที่คิด แล้วก็เหมือนกับวนในอ่างอ่ะ หาข้อสรุปไม่ได้บางทีหาตัวช่วยหาความช่วยเหลือจากคนที่เป็นแฟนเป็นคนรักก็ได้นะ ใครมีแฟนอยู่แล้วลองปรึกษาแฟน ใครที่ยังไม่มีแฟนแล้วใครมาจีบเราเราปรึกษาเขาเลย เขาเราปรึกษาเขาเขาปรึกษาเราคุยไปคุยมาหนึ่งมันได้ความรู้สองมันได้ solution มันได้ทางออกที่ดีใช่ไหม นั่นแหละก็คือวิถีชีวิตของชาวพฤษภใครที่อยากจะเสริมดวงนะก็เอาชื่อสกุลมาเขียน ให้อาจารย์เขียนในแผ่นยันแบบนี้ แต่ถ้าเกิดว่ามีแฟนก็เขียนคู่ถ้ามีคนเดียวก็เขียนคนเดียวส่วนใครที่อยากจะเสริมดวงแบบ ด้วยเทพราหูที่แรงที่ดีที่ยกดวงก็อาจารย์จะทำเป็นพยัญราหูแบบนี้ให้แต่ถ้าใครที่สุดๆเลยบอกดีสุดแรงสุดต้องใช้กลาตาเดียวแบบนี้นะส่วนถ้าเกิดมีแฟนอยากให้ดวงดีไปด้วยกันก็ใช้กลาตาเดียวคู่แบบนี้วิธีการทำทั้งหมดเพียงส่งชื่อสกุลและวันเกิดมาให้อาจารย์ก็ อาจารย์จะจัดการให้ให้พวกเราได้เสริมดวงได้สวดตลอดปีตลอดไปจะเอาไปสวดเองหรือให้อาจารย์สวดที่นี่ก็ได้เช่นเดียวกันก็ขอให้ราศีพฤษภนะได้ใช้เป็นแนวทางแล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างดีเยี่ยมขอให้ได้รับความสำเร็จอย่างท่วมท้นสิ่งใดที่ มุ่งมา่ปรารถนาในช่วงครึ่งปีแรกนะครึ่งเดือนแรกของเดือนแรก <laughs> ก็คือครึ่งเดือนมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ก็ขอให้สำเร็จทุกประการอย่างไรก็ตามถ้าอยากตรวจสอบดวงชะตาส่วนตัวก็ แจ้งแอดมินได้บอกว่าขอจองคิวตรวจดวงชะตาส่วนตัว เราก็จะรู้เจาะลึกลงไปในดวงเราเลย การตรวจดวงชะตาก็เป็นการวางแผนเหมือนแสงไฟที่ส่องทางให้เรารู้ว่าทางเป็นยังไง แล้วเราจะได้ตัดสินใจถูกเดินทางถูก แล้วก็มีแนวทางในการที่เราจะสามารถทำอะไรได้แบบระยะยาวโดยที่เรารู้สึกสบายใจว่ามันมีแนวทางที่ถูกต้อง จะตัดสินใจทำอะไรก็แล้วแต่ จะ เลือกคู่จะเลือกงาน จะต้องเดินหน้าหรือถอยหลังทั้งเรื่องของธุรกิจ เรื่องของการเงินการทองก็สามารถที่จะปรึกษากันได้เพราะจริงๆ